การวางแผนภาษีแพทย์ ในส่วนของรายได้และการหักค่าใช้จ่ายให้ถูกต้อง อาชีพแพทย์หรือหมอนั้น ตามประมวลรัษฎากรได้กำหนดประเภทของรายได้ และการหักค่าใช้จ่ายเพื่อเสียภาษีไว้ดังนี้ หนึ่ง รายได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ได้แก่ เงินเดือน ซึ่งลักษณะการทำงานจะเป็นงานที่ทำประจำ มีการขึ้นทะเบียนเงินเดือน และมีรายชื่อยื่นแบบภาษีเงินได้หนึ่งประจำเดือนและภาษีเงินได้หนึ่งกประจำปี สอง เป็นรายได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บสอง เป็นรายได้จากการรับจ้างตามโรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆ ซึ่งจะได้รับตามครั้งของการทำงาน รายได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง และ สี่สิบ วงเล็บสอง ตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง หักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สาม รายได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระ ซึ่งจะต้องมีองค์ประกอบดังนี้ สามจุดหนึ่ง มีใบอนุญาตให้ประกอบโรคศิลป์ สามจุดสอง ใช้ความเชี่ยวชาญในการประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์ในการปฏิบัติงาน สามจุดสาม แพทย์มีความเป็นอิสระในการกำหนดค่ารักษาพยาบาลตามความยากง่ายของงาน รายได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามความเป็นจริงหรือจะทั้งเหมาได้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สี่ รายได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บแปด เป็นรายได้จากการเปิดสถานพยาบาลที่มีเตียงคนไข้พักรักษาตัว รายได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บแปด จากการเปิดสถานพยาบาลสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามความเป็นจริงหรือจะทั้งเหมาได้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สุดท้ายนี้หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ